ฝรั่งปลูกใหม่ปลูกแล้วทำไมต้องตัดยอดวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมได้รับคำถามนะครับจากสมาชิกที่ปลูกฝรั่งนะครับที่ได้ปลูกเพื่อการค้าเลยเพราะว่าปลูกเนี่ยรวมๆแล้วประมาณพันต้นนะครับสมาชิกท่านนี้ก็ถามมาว่าลงปลูกแล้วเนี่ยเราเอ่อต้องตัดยอดด้วยไหมนะครับแล้วตัดไปเพื่ออะไรเพราะว่าผมแนะนำว่าพอตอนลงปลูกแล้วเนี่ยถ้าอยากให้ยอดมันพุ่งไวๆนะครับให้ตัดยอดมัน แล้วการตัดยอดตัดตรงไหน อ่าแล้วก็มาเคลียร์ประเด็นว่าตัดไปเพื่ออะไรนะครับเริ่มจากการปลูกฝรั่งก่อนนะครับฝรั่งเวลาเราได้ต้นมานะครับความสูงถ้าเป็นฝรั่งไซส์ปกติก็จะประมาณแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรถ้าเป็นยอดเดี่ยวนะครับในกรณีเราซื้อทาบมานะครับเราก็จะได้เป็นกิ่งที่เป็นเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่า ความยาวก็ประมาณแปดสิบเซนแล้วก็จะมียอดขึ้นมาถ้าเกิดเขาทาบมาเป็นแบบกิ่งกระโดงนะครับ หรือ ในกรณีท่านที่ซื้อกิ่งตอนมาความต่างกันจะต่างกันตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับก็คือทาบกับตอนเวลาเรามาปลูกบางคนก็บอกว่าทำไมกิ่งตอนพอไปลงปลูกชำแล้วหมายถึงชำด้วยแล้วไปลงปลูกทำไมกิ่งตอนมันพุ่งไวอ่าตรงนี้เองที่สมาชิกเขาสงสัยว่า ทำไมมันจะต้องไปตัดยอดเพราะว่าตอนที่เราไปซื้อกิ่งทาบมาเนี่ยยอดมันจะสวยๆเพราะว่าคนขายก็ต้องการทำกิ่งให้สวย เอามาวางขายมันจะได้ดูน่าซื้อแต่ถ้าเกิดใครสั่งกิ่งตอนทางออนไลน์มาเขาจะทำการ ตัดปลายยอดออกมาช่วงน้ำตาลต่อเขียวอันเนี้ย คือเทคนิคที่ซ่อนอยู่อ่าแล้วผมก็จะแชร์ให้ฟังตรงนี้นะครับ เริ่มจาก คำถามก่อนว่าตอนที่เราปลูกไปแล้วนะครับทำไมเราจะต้องมาตัดยอดมัน การตัดยอดฝรั่งนะครับไม่ใช่แค่ว่าการปลูกนะครับ พอโตไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องตัดยอดเขาเหมือนกันเพื่อบังคับให้แทงดอกเนี่ยเหมือนข้างหลัง ต้นนี้ที่ผมทำวิดีโอลงนะครับก็ตัดยอดน้ำตาลต่อเขียวเพื่อบังคับให้มีดอกแต่ถ้าเป็นต้นเล็กนะครับเราจะตัด บังคับเพื่อให้เขาแทงยอดออกมา ทำให้เกิดทรงพุ่มได้ไวขึ้นในกรณีที่เราจะเลี้ยงทรงพุ่มเนี่ยพุ่มสวยๆเหมือนด้านหลังของผมอันนี้คือต้นฝรั่งหงเป่าสือที่มีอายุประมาณหนึ่งปีกับหกเดือนนะครับก็ประมาณปีครึ่ง เราตัดยอดเขาตั้งแต่ตอนเริ่มปลูก พอลงปลูกเนี่ยเราก็ใช้วิธีการปลูก เหมือนที่ผมแนะนำนะครับ รองพื้นก้นหลุมปักหลักเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการตัดยอดเขาเพื่อบังคับการแตกยอดเหมือนที่ผมได้พูดไว้ เพราะว่าถ้าเราลงปลูกไปเฉยๆนะครับ ยอดเนี่ยกว่าจะแตกยอดใหม่เนี่ยมันช้าแต่ถ้าเกิดเราตัดเนี่ยประมาณสิบห้าวันนะครับมันจะแทง ตาออกมาแต่ไม่ใช่ตาดอกนะครับมันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า ยอดใหม่แต่จะออกมาเป็นข้างนะครับ เป็นด้านข้างก็จะออกจากหนึ่งยอดเนี่ยก็จะกลายเป็นสองยอดในกรณีที่ปลูกเขาเรียกว่าฝรั่งแบบ ทาบกิ่งนะครับเพราะว่ามันจะได้มาเป็นกิ่งกระโดงเนี่ยหนึ่งกิ่ง แต่เราจะบังคับให้เขา แทงยอดใหม่ไวๆเนี่ยก็ใช้วิธีการตัดยอดก็คือตัดตรงน้ำตาลต่อเขียวครับ พอตัดแล้วเนี่ย ฝรั่งมันแทงยอดใหม่ไวขึ้นนะครับนี่คือคำตอบที่สมาชิกถามมาอ้าวแล้วที่ผมพูดว่ากิ่งตอนทำไมมันถึงแตกยอดไวกว่ากิ่งทาบตอนที่ซื้อมาถ้าเกิดเราเทียบกันเพราะกิ่งตอนถูกตัดยอดมาตอนที่ คนขายจะส่งให้ผู้ซื้อครับเขาจะลดการคายน้ำ เขาจะตัดมาความยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับในในการที่เราจะนำกิ่งเนี่ยเวลาเราซื้อเข้ามาแล้วเราจะมาชำเนี่ยพอเราชำแล้วนะครับมันถูกตัดยอดมา มันจะแตกยอดใหม่ไวขึ้นเนี่ยคือ มันมีเทคนิคซ่อนอยู่แต่บางทีหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ตรงนี้นะครับก็ผมได้แชร์ประสบการณ์ให้ฟังสมัยที่ผม สั่งซื้อกิมจูมาตั้งแต่เริ่มเข้าสู่วงการฝรั่งเลยก็เป็น ความยาวกิ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนเนี่ยเพื่อที่แบบ เขาตัดแล้วลดการคายน้ำแล้วก็มันจะสามารถบรรจุ กิ่งมาได้ต่อครั้งเนี่ยกล่องหนึ่งอาจจะประมาณร้อยกิ่งแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยกิ่งฝรั่งที่ทำเหมือนที่ผมเล่าเนี่ยเขาเขาจะทำเงินจำนวนมากๆนะครับจะอยู่ที่แถวแถวคลองจินดานะครับสามพรานนครปฐมหรือแถวแถวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็จำไม่ได้ละที่เป็นสวนเพื่อนผมที่ไปเอากิมจูสมัยแรกๆก็จะได้เป็นกิ่งแบบนี้มาเนี่ยคือเทคนิคที่ซ่อนอยู่นะครับดังนั้น เมื่อเราปลูกฝรั่งเนี่ยใหม่ๆเลยแล้วเราอยากให้เขาพุ่งไวๆนะครับก็ ตัดยอดช่วยนะครับแล้วก็อย่าลืมปุ๋ย รองก้นหลุมสูตรที่ผมเคยแชร์ไปก็สามารถดูใน playlist ของการปลูกและการดูแลฝรั่งได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านที่ส่งคำถามมานะครับแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถแชทนะครับหรือ add ไลน์มาถามที่สวนได้นะครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะเข้าไปตอบวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ